นรกมาจากภาษาสันสกฤต และตามหนังสือไตรภูมิพระร่วงที่พญาลิไทยท่านท่านได้แต่งไว้ เป็นหนังสือสมัยสุโขทัย ได้เขียนไว้ว่านรก อยู่ในดินแดนที่เขาเรียกว่าไตรภพหรือไตรภูมิ มีสามภพ กามภพ รูปภพ อรูปภพ และนรกเนี่ยอยู่ที่กามภพ กามภพนี้ก็จะรวมถึงสวรรค์หกชั้นเลย คือจตุมหาราชิกา ดาวดึงส์ ส่วนที่สามก็ยามา ส่วนที่สี่ก็ดุสิต ส่วนที่ห้าก็นิมมนรติภูมิ ส่วนที่หกก็ปารนิมมิตวสวัตตี จะรวมอันนี้ด้วย อยู่อยู่ที่ดินแดน รูปภพก็คือรูปฌาน แบ่งเป็นสี่ก็คือปฐมฌาน ปฐมฌานนี่ก็คือการไต่ตรอง การพิจารณาวิเคราะห์ แล้วก็ทุติยฌาน อันนี้คือการปล่อยจิตว่างผ่องใส สามก็คือตติยฌาน อันนี้คืออุเบกขา อุเบกขาถ้าถ้าตอบตรงก็สมาธิ สติ ปัญญา จตุตถฌาน คืออุเบกขา คือความเที่ยงตรง อุเบกขาก็ความเที่ยงตรง การวางเฉย ส่วนอรูปภพนั้นก็จะคล้ายอรูปฌานที่เคยพูดไปแล้ว ก็คงไม่ได้พูดซ้ำในในในครั้งนี้ หรือจะเข้าใจอีกแบบก็คือ รูปภพแล้วก็อรูปภพนั้นก็คือที่อยู่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละ ที่ได้ได้ฌานตามหลักของสมาธิ สติปัญญาตามหลักของหลักการฝึกกรรมฐาน